นะเป็น ทฤษฎีก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำโจทย์ทีเดียวเลย RLC ผสมแล้วก็กำลังไฟฟ้า AC โอเคนะครับ มาดูนะ RLC ผสมนะครับ RLC ผสมที่เราจะเรียนผสมสองสายเท่านั้น สองสายเท่านั้น นะครับ แต่ละสายจะมี R1 L1 C1 ขนานกับ R2 L2 C2 สายละ 3 ตัวก็ได้นะครับ มากสุดก็คือสายละ 3 ตัวหรือ น้อยสุดก็ สายหนึ่ง2ตัวอีกสายหนึ่ง1ตัวนะครับ น้อยสุดก็คือ 3 ตัวนะ แต่ในรูปนี้เป็น สายละ 2 ตัวนะ เป็น RL ขนานกับ RC นะครับ วิธีการทำนะครับ วิธีการทำไม่มีสูตรลัด นะครับ ไม่มีสูตรลัด ยกเว้นเธอจำฟอร์มสำเร็จรูปได้นะครับ โอเคนะครับ วิธีการทำตัวนี้ทำยังไงนะครับ ชื่อก็บอกแล้วเป็น RLC ผสม เราจะเริ่มที่อนุกรมแต่ละสายก่อน ข้อที่ 1 ให้เขียน phasor diagram ของแต่ละสายนะครับ V V1 I1 Z1 V1 นะครับ สายที่ 2 V2 I2 Z2 V2 หายครบ 4 ตัวนะครับ หายครบ 4 ตัว เราก็จะได้ phasor diagram ของแต่ละสายนะครับ เมื่อได้มาแล้ว นะเมื่อได้มาแล้วก็เข้าข้อที่2นะครับ ต่อ มันต่อขนานกันอยู่แต่ละสายต่อขนาน เราจะรวม I นะ V ไม่รวมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอาแต่ละสายมาเวกเตอร์ V I ของแต่ละสายมารวมกัน โดย เขียนเวกเตอร์ V ทับกัน เพราะว่าสายที่ 1 กับสายที่ 2 V 1 กับ V 2 เท่ากับ V รวมนะครับ เสร็จแล้วมันจะได้เวกเตอร์ I ทำมุมต่างๆกัน เราจะบวกเวกเตอร์ I แล้วก็ได้ I รวม แล้วก็มุม phi รวม นะมุมเฟสของ I รวมกับ V รวมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นในตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็ขอ หลักการมีแค่นี้นะครับ ให้ดูทีเดียวจากตัวอย่างเลยนะครับจำหลักหน้านี้ไว้ด้วยนะครับ ต่อไปมาดูอันต่อไปกำลังไฟฟ้า กำลังไฟฟ้า ถ้าในวงจร ไฟตรง P เท่ากับ IV เท่ากับ I กำลัง 2R เท่ากับ V กำลัง2ส่วน R อันนี้ที่ R เราก็เอาตัวนี้มาใช้นะครับ นิยามคือ P เท่ากับ I คูณ V แต่ I ของเราและ V ของเราเป็น I ที่ขึ้นกับเวลาหรือขึ้นอยู่กับมุมนะครับ ก็ตามสมการก็คือ I เท่ากับ I max sin เซตาบวกมุมเฟส V max V เท่ากับ V max sin เซตาจับคูณกันนะครับ ตามนิยามเลย จับคูณกันนะครับ แล้วก็จัดสมการนะครับ ก็จะได้อะไร ได้สมการนี้ให้ดูสมการนี้ นะครับ ให้ดูสมการนี้ จะเห็นว่า P มันจะแปรไปกับเซตานะตัวอื่นคงที่หมด V max I max cos phi นะครับ จัดรูปใหม่ V max I max ส่วน 2 ก็คือ VMS เพราะนั้นตัวนี้ RMS ก็ได้สมการนี้นะครับ ได้สมการ P นะครับ ที่ขึ้นอยู่กับมุมเฟสที่ขึ้นอยู่กับมุมเซตาอันนี้เป็นภาษาคณิตศาสตร์นะครับ ก็แสดงว่ากำลังไฟของไฟสลับเนี่ยจะขึ้นขึ้นลงลงก็ต้องหาค่าเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยก็เป็นภาษาคณิตศาสตร์นะครับ เป็น P ที่ขึ้นกับเซตาโดยเซตาแปรไปรอบหนึ่งคิดหนึ่งรอบนะครับ ก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไป integrate ได้ตัวนี้ เรามีหน้าที่มาจำตัวนี้นะครับ นี่คือกำลังในวงจร RLC ใดๆนะครับ ใดๆ P รวมเท่ากับ V รวม I รวม cos phi นะครับ แต่ละชื่อเรียกอะไรนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยใช้นะครับ ตัวนี้ใช้เยอะ cos มุม phi นะ cos มุม phi นะครับ เราเรียกมันว่า power factor แต่ว่าที่เราใช้เราจะใช้คำว่าตัวประกอบกำลัง ภาษาหนังสือใช้ตัวประกอบกำลัง โอเคนะ เพราะฉะนั้นเมื่อวงจรรวมมาหากำลังก็ใช้ตามสูตรนี้นะครับ ตอนนี้มาดู ถ้าเป็นวงจรเดี่ยวๆล่ะ หน้าต่อไป วงจรเดี่ยวๆ วงจร R นะครับ วงจร R ก็รู้อยู่แล้วว่า VR กับ IR เฟสตรงกันนะครับ เพราะนั้น P เท่ากับ IV ก็เท่ากับเขียนต่อเลยนะเขียนต่อก็เป็นอะไรครับ I กำลัง 2R หรือ V กำลัง2ส่วน R เป็น V ที่ R นะ V ที่คร่อม R โอเคนะครับ ตัว L นะตัว L อะไรนำ VL นำ90นะนำ IL cos phi เป็น90 cos 0นะครับ ตัว L คืออย่างนี้ ตัว L ก็คือไฟวิ่งผ่านลวด เพราะนี้เราจะถือว่าลวดเนี้ยลวดนี้เป็นลวด R เป็น0ก็คือไฟวิ่งผ่าน เพราะฉะนั้นจะถือว่าไม่ร้อนนะครับ ถือว่าไม่ร้อน เส้นลวดในอุดมคติเราคือเส้นลวดที่ไม่มีความต้านทานนะครับ เพราะฉะนั้นไฟก็จะวิ่งปกตินะครับ เพียงแต่ว่าจะเกิดแม่เหล็กนิดนึงนะครับโอเคนะ ต่อไปตัว C ตัว C ก็เป็นแบบนี้ ตัว C ประจุก็วิ่งมา แล้วก็วิ่งกลับ นะครับเพราะนั้นก็เหมือนกับมันวิ่งในลวด R ปกติเพราะนั้นตัว C ก็ไม่สูญเสียนะครับแต่ข้อสรุปที่สำคัญนะครับสรุปที่สำคัญมันก็ทำให้เราสรุปได้ว่า ในการหากำลังในวงจรไฟสลับเราจะใช้สูตร P รวมเท่ากับ IV รวม cos phi ก็ได้หรือ คิดที่ตัว R เท่าไหร่ คิดกำลังที่ตัว R ตามสูตรนี้ นะครับอันนี้ก็จบทฤษฎี ไฟสลับนะไฟฟ้ากระแสสลับทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่าง ก็เริ่มเลยนะครับ ตัวอย่างที่1เป็นอะไรเอ่ยตัว R ตัว L ตัว C อนุกรม ไฟ220 500 เฮิรตซ์วาดรูปนะครับวาดรูป ต่อกับไฟ220 โวลต์ โอเมก้านะครับ500เรเดียนต่อวิ โจทย์ให้มาแล้ว โจทย์ให้มาแล้วคืออะไรเอ่ย R เท่าไหร่ R 40นะครับ XL ล่ะ XL เท่ากับโอเมก้า L โอเมก้า500คูณ4ส่วน100ก็20นะครับ XC ล่ะหน่วยโอห์มนะ XC 1ส่วนโอเมก้า C 1ส่วนโอเมก้า C นะครับ ก็เบ็ดเสร็จก็ได้50นะ50โอห์ม โอเคนะครับครบหมดแล้วตอนนี้มาดู วงจรไฟ ไม่ว่าไฟตรงไฟสลับเราสนใจกฎของโอห์ม นะ กฎของโอห์มนะครับ ดูซิรู้อะไรบ้างนะครับ ทำให้ครบเลยนะครับ พอนี้เริ่มอะไรเขาถามอะไรเอ่ย กระแสไฟฟ้า รู้ V รู้ V รวม I รู้ไหมไม่รู้ Z รู้ไหม Z ไม่รู้ นะครับรู้ V I ไม่รู้ Z ไม่รู้แต่รู้ R เพราะนั้นหาอะไรก่อน หา Z ก่อน ใช้ phasor diagram นะครับใช้ phasor diagram ได้เลย ต่ออนุกรมอะไรเท่ากัน I เท่ากัน โอเคนะ R เท่าไหร่ R อยู่ไหน R 40 XC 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 อยู่ไหน IC นำ VC XC อยู่ล่าง XC 50 XL XL 20รวมนะครับรวมแกน Y ลงมาข้างล่างเท่าไหร่เอ่ย เส้นนี้30โอห์มนะ เส้นนี้ก็ต้อง40โอห์ม โอเคหาเวกเตอร์รวม รวม ตัวนี้เลยเอ่ยเลขง่ายๆนะครับ Z เท่าไหร่ Z 50โอห์ม มุมเฟสล่ะ มุมเฟสรูปนี้มาตรฐานเลยเท่าไหร่ครับ37อะไรนำ I รวมนำ V รวมโอเคนะครับ ต่อไปได้อะไรมาแล้ว V 220 I เท่าไหร่ ยังไม่รู้นะ I ไม่รู้ Z รู้แล้วเฟสรู้แล้ว4ตัวนะครับ V I Z เพราะนั้นหา I หาก็กฎของโอห์ม V เท่ากับ I Z V เท่าไหร่220 I Z เท่าไหร่ Z 50 ได้ I เท่ากับ 4.4 แอมป์นะครับ VR ก็ไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นกฎของโอห์มเลย VR เท่ากับ IR คือ 4.4 คูณเท่าไหร่ คูณ 40 176 โวลต์ VL 4.4 คูณเท่าไหร่ VL XL 50 นะ XL 50 220 โวลต์ เอา XL 20 อันนี้ VC ก็แล้วกัน VC ตัวนี้ VC นะครับ VL เท่ากับ IL XL 4.4 คูณ 20 นะครับ 88 โวลต์อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวขอแก้ตรงนี้นิดนึง 20 โอเคนะครับ ใช้ phasor diagram ก็ง่ายนะครับ อันนี้ขนาดอนุกรมนะครับ อนุกรมโอเคนะครับ เราลองไปหัดทำ V รวมก็ได้นะ V รวมรวมแบบ phasor diagram ก็ได้นะครับ ก็จะได้ 220 เหมือนกัน ต่อไปตัวอย่าง 14 นะครับ ตัวอย่าง 14 ตัวอย่าง 14 นะครับวิเคราะห์นะ IR ไม่รู้ IR ไม่รู้ เขาให้อะไรมา รู้ V ไหม อันนี้ต่อขนานกันอยู่นะครับ ข้อนี้ทำได้ 2 วิธีนะ วิธีที่ 1 หา I แต่ละสายก็ได้ แต่ละสาย ก่อนแล้วหา I รวมนะครับ แล้วก็มุมฟีนะครับ หรือ 2 หา Z ก่อน ก็ได้นะครับ หา Z ก่อนโอเคนะ เราจะทำวิธีนี้เอาหา I ก่อนแล้วกัน หา I ก่อนนะครับ โดยหาจาก Z แบบขนาน โดยหาจาก I นะครับ I แต่ละสาย เพราะฉะนั้นโทษที I แต่ละสาย IR เท่าไหร่ IR เท่ากับ V ส่วน R V ให้มา120โวลต์ก็เป็น100 I เท่ากับ V ส่วน R 120ส่วน40ได้เท่าไหร่3แอมป์นะครับ IL 120ส่วน60ได้2แอมป์ IC ได้120ส่วน24 5แอมป์นะครับ phasor diagram ของ I นะครับ ต่อขนานอะไรเท่ากัน V รวมนะครับ VR VL VC อยู่นี้รวม I เลย IR เท่าไหร่ IR 3แอมป์3แอมป์ทีนี้มาดู IC กับ VC IC นำ IC เท่าไหร่ IC 5 IL 2เรา5กับ2เหลือเท่าไหร่เหลือ3เพราะนั้นอันนี้3แอมป์ตัวนี้3แอมป์ยาวไปนิดนึงนะครับ3แอมป์ I รวม I รวมเท่ากับเท่าไหร่3 รูท 2แอมป์นะครับรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมยอด90เพราะนั้นด้านจั่วก็เท่ากันคือ3กับ3แล้วก็อีกอันก็เป็น3รูท 2เพราะฉะนั้นอันนี้3รูท 2มุมเฟสก็ง่ายเลยมุมเฟสก็เท่าไหร่ครับ45องศาอะไรนำ I รวมนำ V รวมได้มุมเฟสแล้วได้ I รวมแล้วหาสั้น V เท่ากับ I Z V เท่าไหร่ V 120 I 3รูท 2 Z เท่ากับ 120 ส่วน3 root 2ได้เท่าไหร่3 1 3 4 40 20 square root 2โอห์มหมดแล้วยัง กระแสผ่านทุกตัว โอเคนะครับ มุมเฟสโอเค เรียบร้อย โอเคนะครับ ส่วน z นะครับ ถ้าหา z ก่อน ถ้าเราหา z ก่อน ก็เป็น 1 ส่วน z เท่ากับ square root 1ส่วน3กำลัง2บวก เดี๋ยว z เท่าไหร่1ส่วน r กำลัง2 1ส่วน40กำลัง2บวก1ส่วน xc 24ลบ1ส่วน60ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ก็เป็น1ส่วน40กำลัง2บวก คอนอคู่นี้คือ120ได้24 5ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2รูทนะครับ ตัวนี้คืออะไรเอ่ย นี่คือ1ส่วน40กำลัง2แล้วก็ดึงตัวร่วมเอา ก็เป็น1ส่วน z งั้นก็ได้ z เท่ากัน คือเท่าไหร่ครับ40ส่วนรูท2โอเคนะ ได้20รูท2แล้วก็ดำเนินการต่อไปเหมือนเดิมนะครับ ไปคิดแต่ละสาย โอเคนะครับ อันนี้หา z ถ้าใครหา z ก่อนก็อาจจะไปติดที่ตัวเลขชุดนี้นะครับโอเคนะสองตัวอย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีต่อนะครับ ขอบคุณครับ